โอ้ยไม่หลุดครับโอ้ยมาแล้วครับเห็ดโคนตัวที่3มาแล้วครับ ซอสเริ่มที่จะหนืดแล้วนะครับนี่ครับลองราดแบบไม่ต้องเยอะมากครับเพราะว่าจะหมูหรือจ่าจะร่วงหรือจะรุ่งครับมาดูครับมาลองชิมเลย
อร่อย รอบนี้อร่อย รอบนี้อร่อย
สวัสดีครับตามล่ากับ Mr Sun ครับผมวันนี้นะครับมาอยู่ที่หลังโรงกลั่นเอสโซนะครับผมแหลมฉบังแถบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเมื่อกี้เดินลอดสะพานตรงมุมนู้นมานะครับนี่ครับตามโขดหินนู้นนะครับเดินลอดเข้ามาเนาะ ลักษณะหมายคล้ายๆกันเนาะ มุมนี้ไม่เคยเดินเข้ามาลึกขนาดนี้นะครับก็เลยลองเดินเข้ามานะครับ พอดีวันนี้น้ำลงเยอะนะครับกำลังจะขึ้นนะครับตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะครับ นี่ครับ เกือบจะเที่ยงครับแดดแรงครับมาอยู่ใต้สะพานตรงนี้เลยครับนี่ครับ น้ำลงเยอะครับลองดูเสาครับ <laughs> ลองลุ้นดูนะครับน้ำลงจะไม่ค่อยมีตัวนะครับต้องลุ้นดูนะครับวันนี้จะได้ตัวอะไรบ้างเนาะไปลองดูกันเลยนะครับไปครับผม โอเคครับไปครับผม เอาเหวี่ยงไปไหนไม่รู้ครับมองไม่เห็น ตรงไหนวะ <laughs> มองไม่เห็นเลยครับใครเห็นบอกด้วย <laughs> นิดนึงครับนิดนึงครับ เริ่มมาต่อแล้วครับ นิดนึงครับเบาๆ โอ้โหติดไม่ติดครับ ติดไม่ติด มาโหยเหมือนไม่ติดเลยครับ เบามากเลย โดนไม่โดนครับ ลุ้นเอาอ้าวได้ครับ โอ้ยเบาเกินครับได้ได้ครับได้ครับแต่เป็นเห็ดโคนครับ ไป แม่ตัวแรกครับตัวแรกมาแล้วครับเห็ดโคนโอเคครับลุยต่อครับนี่ครับ สังเกตดูครับทิศทางลมนะ เนี่ยลมมาจากฝั่งนี้นะครับ เนี่ยลมมาจากฝั่งนี้เนาะด้านหน้านี้นะครับแล้วมาตีฝั่งใต้ลมนะครับ ใต้ลมโดยที่มีสะพานขั้นเนาะ ปลามันชอบจะหลบนะครับหลบคลื่นหลบลมอยู่แถวนี้ครับ มาลุยต่อเลยครับ ตรงไหนก็ไม่รู้ครับมองไม่เห็นเลยครับ ทำไมมองไม่ทันอะ ผมมองไม่ทันจริงๆโอ้ติดแล้วมั้งครับนี่ครับติดแล้วมั้งครับ โอ้โห หรือว่าไอ้ฝูงมันอยู่ตรงนี้ครับมาครับ เอ๊ะแต่เบาอยู่นะครับเอา ลากมาแสลงจะเหมือนได้อยู่ครับติดอยู่ ตัวเล็กหรือเปล่าไม่ได้เห็ดโคนแน่เลย ไอ้ โอ้โหปลาประเภทนี้ครับมา ไม่ไหวครับทานแบบนี้ ยังโอเคครับเอาไปให้แมวครับโอ้โหมาโอเคครับลุยต่อครับเมื่อกี้ได้ตัวเล็กครับให้แมวไปก่อนเนาะ ไปลุยต่อเลยครับ เหวี่ยงตรงๆครับไม่รู้จะไปไหนครับ ปุ้มโอเคจุดนี้ครับเห็นละ โหลมมันตีครับ เหมือนตัวมันดึงนะหรือว่าคลื่นก็ไม่รู้ครับ ติดหรือเปล่าครับเหมือนจะติดนะครับติดนะครับ โอ้ยติดนะติดอยู่ มาครับค่อยๆมาครับ เดี๋ยวลองลุ้นดูครับถึงไหนแล้วครับโอ้ยติดอะไรเฮ้ยเอาเฮ้ยได้ครับได้ครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้ครับแต่อยู่ข้างบนแล้วครับ ลากขึ้นมาข้างบนแล้วครับ <laughs> ไอโอ้โหเห็ดโคนครับ แม่นึกว่าตัวใหญ่มากอ่ะ พอได้ครับแต่เห็ดโคนครับจัดไปครับ โอ้โหสวยๆครับตัวนี้เห็ดโคน มาโอเคครับหมายนี้มีตัวครับมีไอเห็ดโคนนะครับไปครับ วันนี้ลืมเอาขากล้องมานะ เดี๋ยวลองดูครับไป เหวี่ยงตรงอีกครับ โอเคถึงไหนไม่รู้ครับมองไม่เห็นครับ สายตาไม่ดีครับ <laughs> นั่นแหละลุงซันแก่แล้ว เหมือนเป็นคลื่นนะ นี่ครับติดไหมครับติดครับน่าจะติดครับ น่าจะติดครับมาครับรอบนี้น่าจะติดครับมาครับ ไม่น่าจะหลุดนะมาตึงอยู่ครับยังตึงอยู่อ๋อยังตึงอยู่มา น่าจะไอเห็ดโคนหรือเปล่า ดูได้ยาวไหมไม่ยาวโอ้โห โอ้โหไม่คุ้มค่ากับการดึงเลยครับ ไปให้แมวครับ ไปครับมุมเดิมครับข้างเสาครับ เหวี่ยงให้ได้แถวข้างเสาโอเคปุ้มโอเคครับ ตามระนาบนี้เลยครับ ก็รอครับ โอเคครับพอครับมา <coughs> มีแต่ตัวเล็กนะครับมุมนี้ตอนนี้ รู้สึกว่าจะมีแต่ตัวเล็กนะ ตัวเล็กมันดึงมันตึ๊ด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 ดึงอย่างเดียวครับนี่ครับเนี่ย ตัวเล็กดึงเหยื่อยังไม่หมดเลย แสดงว่ามีแต่ตัวเล็กครับมา ขอย้ายมุมนะครับย้ายหมายย้ายมุมโอเคครับผม หลังจากที่ได้เห็ดโคนไป2ตัวครับแล้วก็ตัวเล็กๆ2ตัวนะก็นิ่งเลยครับเดี๋ยวลองย้ายมุมนิดนึงครับลองเดินไปเทสมุมอื่นบ้างนะครับเดี๋ยวลองเดินไปฝั่งนี้ครับ ไปเลยครับผม โอเคครับขยับเข้ามานิดเดียวครับไม่เยอะครับเดี๋ยวลองเทสหน้าตรงนี้ดูเนาะ เนี่ยเมื่อกี้หย่อนตรงข้างๆสะพานนะครับ ได้อยู่ ได้เห็ดโคนอยู่2ตัวนะ โอเคลองเปลี่ยนมุมบ้างครับเนี่ยวันนี้จะมี ครับ มีลุงบอกว่าน้ำมันเสียนะน้ำมันขุ่นน้ำมันเสียนะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีตัวนะ เดี๋ยวลองครับลองเทสดู เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวกลับแล้วครับนี่นะรอมันครับ เหมือนกระตุกนิดนึงครับปลาเล็ก ติดหรือเปล่าครับไม่ติดครับติดไม่ติด ลองดึงมาก่อนครับ เฮ้ยเหมือนตึงอยู่นะครับ ติดไม่ติดไม่รู้ครับมาลองดูครับ จะได้ไม่ได้ครับ โอ้ยได้ครับ ได้ครับมา โอ้ยเห็ดโคนครับมาไม่หลุดนะมา โอ้ยไม่หลุดครับโอ้ยมาแล้วครับเห็ดโคนตัวที่3มาแล้วครับ โอเคครับมา เดี๋ยวหมายนี้เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครับถ้าไม่มีต่อเดี๋ยวย้ายแล้วครับย้ายกลับดีกว่า ครับ เวลาน้ำขึ้นแล้วจะได้เดินง่ายๆเนาะตอนนี้เดี๋ยวกลัวน้ำขึ้นแล้วเดินออกไม่ได้นะครับแต่น้ำยังไม่ขึ้นสุดนะครับขึ้นนิดเดียวเอง นะแต่ไม่มีตัวครับวันนี้น้ำเสียนะ วันนี้เนี่ยลุงที่อยู่ตรงขาประจำนะครับที่อยู่หาดบางจากนะครับเขาบอกตอนนี้น้ำเสียนะน้ำมันเขียวเสียเลย ช่วงนี้ครับ เขาจะหากินยากครับหาปลาหาหอยกันยากเลยตอนเนี้ย ครับเนี่ยมาตอนนี้น้ำเขียวครับตกไม่ได้ครับนิ่งเงียบเลยได้เห็ดโคนมา3ตัวเองนะ วันนี้หากินยากครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูครับจะได้เห็ดโคนสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเผื่อเอาไปทำราดพริกดีกว่าราดพริกยังไม่เคยทำฮะเดี๋ยวไปลองดูนะ ไป ไม่มีต่อครับ ไม่มีต่อครับเดี๋ยวกลับก่อน โอเคครับได้เวลาเข้าครัวนะครับ นี่ครับพอดีเมื่อวานนะครับได้ปลาเห็ดโคนมา3ตัวนะครับตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่พอดีรอบที่แล้วนะครับมีปลาเห็ดโคนที่ได้มาเนาะยังไม่ได้ทำกินนะครับผมนี่ ขอดเกล็ดแช่ฟรีซไว้นะครับนี่ครับ อันนี้รวบรวมมานะครับปลาเห็ดโคนที่แช่ฟรีซเนาะเมื่อวานได้3ตัวไม่ใหญ่นะเนี่ยไซส์ประมาณนี้นะเมื่อวาน1 2 3ประมาณนี้เลยนะครับแต่ผมมีเก็บไว้เนาะแล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับนี่ครับ ได้ปลาเต็กเล้งมาตัวหนึ่งเนาะ คราวก่อนนู้นนะครับได้มาตัวหนึ่งก็แช่ฟรีซเหมือนกันครับแช่ฟรีซไว้เพิ่งเอาออกมานะครับนี่ครับ เนี่ยละลายน้ำเรียบร้อยครับเดี๋ยวปลาพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทอดนะครับทอดให้กรอบเลยนะครับ ทอดให้สุกนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำปลาราดพริกกันนะครับผมเมนูวันนี้นะครับไปชมกันเลยครับไปครับ
อันดับแรกเลยนะครับทอดปลาให้เหลืองกรอบเตรียมรอไว้เลยจ้าแล้วก็เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมสับไม่ว่าจะเป็นต้นหอมกระเทียมพริกแดงจินดาเตรียมเสร็จแล้วจับโยนเข้าไปในครกเลยครับ
ผมจะตำแบบไม่ละเอียดมากนะครับหยาบๆนะครับ
ตำเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะไปผัดพริกราดปลากันต่อเลยครับ
โอ้โหเยอะเยอะมากครับ อ๋อเริ่มแล้วครับเริ่มหอมแล้ว ไรของแท้ครับของแท้ต้อง ลดไฟเลยครับ ไฟแรงครับเดี๋ยวจะปรุงครับ200ต่ำสุดนะโอเคมา ครับ เดี๋ยวจะปรุงก่อนนะครับ อันดับแรกนะเดี๋ยวขอลง เครื่องปรุงตามไปเลยครับนี่มา น้ำมะขามครับจัดเลยครับผมจัดเยอะๆเลย ว่าผมคิดว่าตัว ปลาราดพริกครับมันต้องเน้นเปรี้ยวหวานนะ นะครับผมจัดเต็มเลยครับใส่ให้หมดครับ แล้วก็น้ำปลาเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งเกินนะน้องรีบใส่ครับ น้ำปลาเยอะๆครับ <coughs> 1 2 3สัก 5 6แล้ว 5 6ครับโอเคพอครับมา อันนี้เดี๋ยวก็ชิมนะครับ เดี๋ยวมันจะติดกระทะนะใช้ไฟอ่อนๆนี่ครับ <coughs> ยังไม่เคี่ยวนะครับเดี๋ยวใส่ส่วนผสมก่อน ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับนี่ครับออก เวลาเคี่ยวเนี่ยมันจะให้มันหนืดนะครับ มันต้องออกเปรี้ยวหวานเนาะ ราดพริกเปรี้ยวหวานแล้วก็ความเผ็ดของพริกครับ น่าจะยังไม่พอครับเปรี้ยวหวานต้องเพิ่มอีกหน่อยนึง โอเค พอครับมาน้ำลงกัน โอเคตอนนี้ไฟอ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวขอเติมน้ำนิดนึงแล้วจะใส่ ครับเปิดไฟแรงขึ้นครับ สัก800ก่อน เคี่ยวไป <coughs> โอ้โห ก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก โอเคน่าจะพอครับเดี๋ยวเคี่ยวให้เหนียวหนึบครับนี่ <coughs> เคี่ยวไปเรื่อยๆครับใช้ไฟอ่อนหน่อย สัก800พอ โอเคครับตอนนี้ ซอสเริ่มที่จะหนืดแล้วนะครับนี่ครับหนืดเลยครับกำลังดีเลยครับมาเดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ใช้ได้หรือยัง สำหรับผมโอเคครับเดี๋ยวต้องให้ แฟนชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวต้องลองดูครับให้แฟนชิมดู ไปครับเตรียมตัวราดได้เลยครับ <coughs> ดูน้ำพริกนะครับนี่ครับพริกที่ราดนะโอ้โหทำมาหนืดมากเลยครับ ทำครั้งแรกครับนี่ครับ คิดว่าน่าจะโอเคนะ ลองราดแบบไม่ต้องเยอะมากครับเพราะว่าปลาไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวที่เหลือลองเก็บไว้ก่อน โอเคแค่นี้ก่อน นี่ครับมะขามมันเยอะ นี่ครับ ตามด้วย ผักชีโรยหน้าครับโรยหน้าของแท้นี่ครับเอาพริกไป ผักชีไปนิดนึงโอ้โห จะสวยไม่สวยครับนี่ครับแค่นี้พอ สำเร็จครับนี่ครับนี่ปลาราดพริกครับปลาเห็ดโคนนะครับราดพริกเลยตอนนี้ จะหมูหรือจ่าครับให้แฟนชิมก่อนนะครับไปกันครับ โอเคครับพร้อมครับคนชิมมาแล้วครับผมมา จะหมูหรือจ่าจะล่วงหรือจะรุ่งครับมาดูครับมา ลองชิมเลย เอาตามความเป็นจริงนะครับ
ชิมน้ำราดก่อน
ชิมน้ำราดก่อนเลยตามความเป็นจริงเลย อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อยไม่อร่อยก็บอกว่า หมาไม่แดก เอาตามจริงเลย ทำครั้งแรกครับครั้งแรก
อร่อย รอบนี้อร่อย รอบนี้อร่อย
อร่อยเหรอจริงป่ะ
เปรี้ยว
แต่ไม่เปรี้ยวได้ไงไอ้
เปรี้ยวหวานอร่อยรอบนี้อร่อย
ไปดูตอนที่ทำครับเนี่ยน้ำมะขามแบบทั้งถ้วยเทใส่หมดเลย กินกับปลาเลยเนื้อปลาเป็นไง นี่ต้องพูดดีแล้วนี่เห็นไหม ไม่ต้องพูดดีแล้วเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยอะ
เผ็ด ใส่ปากตัวเอง
นี่เดี๋ยวฉีกให้อ่ะไม่ต้องพูดดีแล้วเนี่ยอ่ะ นี่ต้องพูดดีครับนี่ครับไปใส่กับน้ำพริกไปไปกินเอง
ไม่ชอบนะมันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานอร่อยเนาะ ปลาราดพริกมันต้อง ประมาณนี้ไหมเปรี้ยวหวานใช่ไหม สรุปว่าไง <laughs> จะผ่านหรือจะร่วงมาให้คะแนน เย
อร่อยรอบนี้อร่อย
้
ของแท้
ของแท้ของแท้ของแท้ ใช้ได้ครับทำครั้งแรก เอาจริงๆถ้าส่วนตัวนะ มะขามเยอะไปนิดนึง พอดีว่าแฟนชอบเปรี้ยวครับก็เลยใช้ได้เนาะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม